สบายดีพี่น้องปองปายสุกูสุคนนะครับ ก็เรามายามกับดักหนูนะพี่น้อง มันไม่ลั่นเลยบ่
ซื้อกี่ตัวตัวนี้วะ
รู้เก็บให้ได้สิบสองตัว
ไม่มีป่ะนี่ ไม่มีป่ะ
ใส่ตรงนี้แหละค่อยว่าเนาะ หายบ่
เฮ้ยเฮ้ย
ฮะ
เฮ้ย
กับดักหายพี่น้อง
ตรงนี้ใส่มือนี่
ใส่ตรงนี้แหละ
นะ
เออ
อ้าวเฮ้ย
ฮะ หายบ่ไม่ใช่ตรงนี้บ่ นู่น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 
นู้ป่ะ
นู่นดูดิเช็คดิ
เอออาปากพ่อ อาปากพ่อบ่เพ่เบ้
อืม
อ้าว
โอ้ไม่ลั่นเลยพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไม่มีหนู เดี๋ยวปิดตูด
ไม่มีหนูหรือเปล่า
โอ้
เอา ดูดะอันดอกนี้นะพี่น้อง
คือแล้ว ง่ายได้หรือไม่ได้วะ
เออ มันฝนตกหรือเปล่า มีส่วนเนาะ
มีส่วนแหละ นี่กี่ตัวเมื่อคืนนี้วะ
น่าจะสามสี่ตัว โอ้ซาเอากระปูใส่อย่างดีนะพี่น้องเอ้ย
โอ้แต่แล้ว
ไม่คือเนาะพี่บ่าว
ฝนตกคืนนี้ไง
ฝนตกหนูมันไม่ออกบ่วะ
มีส่วนแหละ
เพราะเราก็ ทำสามอย่างครบแล้วนี่
ใช่
มันน่าจะ ได้สักหน่อยนะ
ฝนตกหนักไปน้องมันมันหนูไม่ออกหรอก
เออ เออ
ว่าไปเถอะ
เอากล้องจะมา ไม่ใส่บ่กล้องนี่จ้ะ
นะ โอเคนะครับผมคลิปนี้ก็ ฝากไว้ที่นี้ก่อนครับรอสวัสดีครับ
อืม โอ้ฝนตกเมื่อคืนน้ำเต็มเลยเนาะ
คือไม่ได้แล้วก็ไม่ตกใจหรอกเพราะมัน
คือเราใส่กับดักหนูแล้วฝนพายุเข้า
ตกตั้งแต่สองทุ่มเนาะ
หนูมันไม่ออกบ่วะเวลาฝนตกหนักๆนี่
เออมันก็ไม่ออกแล้วมันก็
เราเรายามมาสามสี่ตัวแล้วนะท่านผู้ชมแต่ว่ามันไม่ได้เลย
นี่อาปากพ่อนี่
มันอาปากพ่อว่อพ่อแว่อยู่
<coughs> อาปากพ่อเลยนะ
นี่ท่านผู้ชม
เสียของเลย ฝนฝนฝนมากวนก่อน
อืม ฝนมากวนเนาะ
อืม
ฝนตกแล้วมันไม่ออกนะ
อืม นี่มีอะไรนี่
อืมตายแล้วพี่น้อง
เดี๋ยวนะ หนูมีออกชัวร์เลยเนาะ อืม
ตรงนั้นเราไม่ได้ใส่บ่ตรงนั้นนะ
นี่นี่ นี่โอ้เจ๋งเลย เหมาะแล้วที่ใส่แต่ว่ามัน
มันคือไหมเนี่ยตรงที่เราใส่นี่
คือ สุดยอดเลยแหละ แต่ปัญหามันคือ
ฝนตกบ่
เออ ตกเตะหัวค่ำนะทำไม
ฮะ ฝนตกใน เอฟ ซี สรุป ทำให้ใส่กับดักหนูไม่ได้ถ้าเกิดฝนตกไม่สมควรที่จะไปใส่กับดักหนูเนาะ
ว่าไปเรา
เออ
นี่หนูหนูนี่ มันไม่ออกมาเลยหนู
หนูมันไม่ออกเนาะฝนตก
เราขึ้นบนขึ้นบนเลย
เจอปัญหาพี่น้องเอ้ย
แต่ปลาหาบนี่ปลา
ปลานี่อาจจะหาบขึ้นเนาะ โอ้พี่น้อง ใส่ดักหนูแต่ว่ามันไม่ได้หนูพี่น้องเลย ตายแล้ว
พอตกหัวค่ำไงเมื่อคืนนี้
อืม
นะ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มมันตกแล้ว
อืม
นี่นี่อะไรนี่
นี่
หนูไม่ออกเลย
อุ้ย ปกติเหยื่อดีขนาดนี้มันต้องได้นะ
เออนั่นแหละ
โอ้ตายแล้ว เอฟ ซี
แต่ว่ามันฝนตกแรงไง
เหยื่อ เหยื่อเราใส่แบบอย่างเทพ
เออ
พี่น้อง
เต็งเป็ดเลย นะเฮ้ยเลยจะเก็บมือไหม โอ้โหปลาก็
มองแทบมองไม่เห็นเลยเนาะ นี่เราเราก็ใส่มองด้วยนะเมื่อคืนพี่น้องดูท่าทางมองจมแบบนี้ น่าจะได้เยอะอยู่ พี่น้อง โอ้ หมดเลย
อืม ว่าจะเก็บออมนูหน่อย
ตายแล้ว สงสัยได้แกงหนูที่ผมไปหามามั้งนี่ หนูแช่ตู้เย็นไว้นะ
<coughs> มัน ที่เรามันฝนตกมันฝนตกเลยแหละโอ้ปลาก็เยอะ
อืม
โอ้โหเคยดักฉัน
โอ้พี่น้องเลย
โอ้โหไป
มันแทงดากเลยเหรอ
หักเลย
เฮ้ยมันจะไม่ได้พ่อตัวเลยบ่
ไม่ได้
พี่น้องเอ้ยอย่าไปหาใส่หนูตอนฝนตกเด้อ เฮ้ยปกติมันต้องมีนะเพราะว่า
เออ
มัน ทางหนูมันมีอยู่แล้ว
ดูด้วยนี่
โอ้โหพี่น้อง
หนึ่ง สี่
เออ
ห้า
โอเค
ห้า นี่ห้านี่เท่าไหร่ ดูเนาะหนึ่งตัวเนาะ
อ่า
ห้า ห้า นี่นี่นี่
ไป
จบ
ห้ากับห้าเป็นสิบสิ
เออไม่ไม่ ดูปลา ปลาระนาวเลย
โอ้พี่น้องเอ้ย เหลืออีกตัวเดียวไม่ใช่เหรอ เอ้าแล้วมันก็เป็นสิบเอ็ดสิ
ให้มันหกหกกันหกกันวิ่ง
บอ
ห้าหก
ห้ากับหกเนาะ พี่น้องเอ้ย อุตส่าห์ทำวิธีการใส่ให้ เอฟ ซี ดูอย่างดี นะครับ แต่ว่ามันไม่มีไม่ได้ตัวมันเลยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าฝนตกเนาะเราโทษฝนซะ
โทษคนดีกว่า
เออ
โทษเราก็แย่เลย
จริงๆสูตรเรานี่มันแน่นอนอยู่แล้วเนาะ
โอ้โห
มันมาตรฐานสากล
จากคนรับโลกแล้ว
นะครับ โอ้น้ำเพิ่มขึ้นเยอะเลยเนาะ
จบเลย
ยังไง
หนูไม่ออกเลย
สักตัวก็ไม่ได้เลยบ่ แต่เลย <laughs> คุณโชว์หน่อยโชว์กลับหน่อย
ไม่ฝนตกแต่หัวเข้ามามันโทษมันโทษเราไม่ได้หรอก ผมก็มันใจอยู่ว่าไงไม่ออกหนูเมื่อคืนนี้
หนูมัน
เออ
มันกลัวเปียกบ่วะ
มันไม่รู้เลยมันก็
แล้วมันจะกินอะไรมันไม่ออกหากิน
ยิกยิกยิกเป็นฝนเล็กด้วยมันตกใจไง
โอ้ย
หรือเปล่า
ผลแรกพี่น้องหนูไม่ออกเลย
อืม
เอาเอาเอาก็อาจจะเป็นเกี่ยวข้องกัน
<coughs> เชื่อเชื่อ อะไรอะไรปลาก่อน
อืม
หาปลาดีกว่าตรงมันใจ หนูจบ
อ่ะสรุปนะกับดักหนูนะครับไม่ได้นะ เอฟ ซี
อืม
นี่ก็มาไล่ปลาแทน
ว้า
เพราะเราใส่มองอยู่ตรงโน้นนะท่านผู้ชม โอ้พี่น้องเอ้ย ก็จะกินปิงหนูคักๆบนได้ความคิดนะ
เดี๋ยว
อืมไล่ปลาไล่ปลา เออเอา
นานนานนาน เห็นไหม
ไล่ปลาไล่ปลา อ่าไปไปปลาวิ่งเลย
ว้า
เออเอา
ไอปลามันเลยไก่เลย ไก่กันโอ้โห ดึงโอ้
ยอ
โห
ปลาเยอะเลยเนาะ อืม มันไล่ปลาซะแล้วพี่น้องเลย อ่ะโอเคครับก็
ครับผม
ขออนุญาตจบคลิปนะ แต่เพียงเท่านี้เดี๋ยวไปรอดูคลิป
สวัสดีครับ
ถัดไปเนาะ เด็ดแน่นอน
เออเด็ดเด็ดชัวเด็ดชัว